เป็นคำพูดของท่านอาจารย์ประหยัดผู้ก่อตั้งศูนย์ตาบอด อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ไม่ต้องการอะไรจากใคร อาจารย์ช่วยเหลือคนอื่น อาจารย์ไม่ต้องการอะไร แต่ขออย่างหนึ่งก็คือให้ดูแลรุ่นน้องต่อไป อันนี้คืออาจารย์ขอ แล้วก็บอกว่าถ้ารุ่นพี่ช่วยรุ่นน้องต่อไป คนตาบอดจะไม่ตายอย่างเงี้ยค่ะ Baby, good morning. Good morning, teacher. โอเค เก็บมุ้งเก็บหมอนแล้ว เก็บอันนี้ก่อน พี่ชาพับผ้าห่มก่อนลูก ด้วยความว่าเป็นคนที่หัวอกเดียวกันมีความพิการชนิดเดียวกัน แต่ของเราโชคดีหน่อยที่ว่ามีสังคมเอื้อเฟื้อ มีสังคมช่วยเหลือ แล้วเราก็ยังเห็นอยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็อยากหยิบยื่นโอกาสส่งต่ออย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นตลาดสด ข้างซ้ายมือจะเป็นขายลูกชิ้น แล้วก็มีแถบเหลืองๆนะแถบเล็กๆอย่างเงี้ยจะเป็นสีเหลืองๆ ทุกการสัมผัสคือการเรียนรู้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรียน ไม่ว่าจะเป็นเล่น ไม่ว่าจะเป็นกิน ทุกอย่างคือความรู้หมดเลยสำหรับเด็ก คนตาบอดบางคนจะเข้ากับคนตาดีไม่ได้ เราอยากให้เด็กของเราเนี่ยอยู่ในสังคมได้ อยู่กับใครก็ได้ ในทุกๆที่ที่เขาไป ทุกๆอย่างที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ What is this? ภาษาอังกฤษ Rambutan ภาษาพม่าเรียกว่า
จะเมาดี
จะเมาดี เป็นเด็กพม่าค่ะ เราได้รับมาเยอะจากสังคม เราได้รับทั้งโอกาส ได้รับทั้งการสนับสนุน แล้วทีนี้ถ้าจะให้ไล่ตอบแทนคนที่ให้ทุกคน เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร นับไม่ถ้วน บางคนอาจจะล้มหายตายจากไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยตอบแทนสังคมโดยวิธีการแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือไม่ว่าจะมีอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เด็กจะต้องอิ่มท้อง เด็กจะต้องมีการศึกษา อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่เราอยากจะทำ